สวัสดีค่ะ จะมาอัปเดตต้นมะเขือยาวนะคะ ติดลูกแล้วค่ะ ก็ เดี๋ยวก็มาบำรุงใส่ปุ๋ยหมักให้เขานะคะ เขาจะได้มี ลูกที่สวยขึ้นมาค่ะ นี่ แล้วก็ตัดใบของเขาออกบ้างนะคะ เพื่อที่เขาจะได้มีสารอาหารไปเลี้ยงลูกค่ะ แต่ก็ไม่ต้องตัดหมดนะคะ เพราะว่าต้องเหลือให้เขาได้สังเคราะห์แสงด้วย ตัดออกบ้างนิดหน่อยนะคะ หลังจากปลูกตั้งนานแล้วเพิ่งจะมีลูกค่ะ2ลูก เดี๋ยวจะมาเพิ่มสารอาหารให้นะคะ จะได้มีแรงเบ่งลูกออกมาใหญ่ๆค่ะ เดี๋ยวก็จะไปเก็บ กะหล่ำปลีด้วยนะคะ เพราะว่าแปลงนั้นจะทำการรื้อค่ะ จะรื้อพรวนดินใส่ปุ๋ยหมักใส่สารอาหารเพิ่มนะคะ เพื่อที่จะโรยเมล็ดชุดต่อไปค่ะ นี่ค่ะ ได้หัวไม่ใหญ่นะคะ กะหล่ำปลีหัวไม่ใหญ่ค่ะ แต่ก็ต้องตัดเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็ต้องไปบำรุงปรับแปลงผักต่อค่ะ จะได้ปลูกเมล็ดชุดต่อไปได้นะคะ ต้นนี้เป็นต้นอ้อดิบนะคะ ต้นอ้อดิบค่ะ ไม่ใช่ต้นบอนนะคะ มันลักษณะของเขาระหว่างต้นอ้อดิบกับต้นบอนนี่คือ ลักษณะจะคล้ายกันมาก ถ้าว่าคนที่ว่าดูไม่ออกคือ จะไม่รู้เลยว่าต้นไหนเป็นต้นบอนหรือต้นไหนเป็นต้นอ้อดิบค่ะ ที่บ้านของบีก็จะปลูกต้นอ้อดิบนะคะ ส่วนต้นบอนไม่ได้ปลูกค่ะ การกินก็ต้นอ้อดิบนี้คือสามารถทานสดได้ กินกับน้ำพริก กะปิได้หรือว่ากินแกล้มแกงกิน ข้าวแบบกินสดๆได้อะค่ะ อร่อย แต่ส่วนต้นบอนคือเขาไม่สามารถทานสดได้นะคะ ต้องปรุงให้สุกค่ะ เพราะว่าเขาจะมีความ คันค่ะ ถ้าทานสดนี่คือจะคันมากเลยนะคะ ส่วนอ้อดิบนี่คือทานสดได้อร่อยด้วยค่ะ เอาไปผัดกับน้ำมันหอยนี้อร่อยมากๆ เก็บผักบุ้งด้วยค่ะ ผักบุ้งรอบนี้ อันนี้เก็บครั้งนี้เป็นรอบที่ 4แล้วค่ะ 4รอบแล้ว ยิ่งเด็ดเขายิ่ง แตกเป็นพุ่มให้ได้กินเรื่อยๆเลยค่ะ 4รอบแล้วค่ะ กะว่าเดี๋ยวน่าจะต้องรื้อแล้วนะคะรื้อแล้วก็ พรวนดิน ใส่ปุ๋ยหมักเพิ่มแล้วก็โรยเมล็ดชุดต่อไปค่ะ เพราะว่า4รอบแล้ว แต่ถ้า ยังไม่ปลูกใหม่ก็ปล่อยเขาไว้เขาก็ แตกชุดใหม่ให้แตกชุดเกิดชุดใหม่ให้ได้กินอีกค่ะ เพราะว่าผักบุ้งเป็นอะไรที่ปลูกแล้วคุ้มมากค่ะ ในนี้ นี่ค่ะ ในนี้ไม่ใช่แล้วแต่ผักบุ้งนะคะที่งาม หญ้าก็งามค่ะ นี่ หญ้าก็งาม อันนี้เป็นผักบุ้ง ที่ได้เอา ยอดของเขาไปกินค่ะ แล้วก็บีก็ได้เอาต้นลำต้นของเขามาปักปักเอาไว้นะคะ ปักปักช้ำๆทิ่มๆลูกดิน เขาก็แตกยอด ใหม่ให้ขึ้นมาได้กินค่ะ ปลูกได้ขยายเป็นค่ะ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะคะ ผักปลอดสารค่ะ ประหยัดแล้วก็ปลอดภัยด้วย ยิ่งช่วงนี้เราไม่ต้องออกไปข้างนอกบ่อยๆ ปลูกผักทานกันเองนะคะ หญ้าก็งาม หญ้านี้ก็มีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวก็เอาไปทำเป็นปุ๋ยหมัก หรือไม่ก็ เอาไปให้ไก่ที่บ้านกินค่ะ ไก่ก็ได้กินของปลอดสาร อันนี้แขนงคะน้านี่ก็หลายรอบเหมือนกันค่ะ ต้นฤาษีผสมสวยๆค่ะ อันนี้เริ่มเป็นดอกแล้วนะคะ เด็ดเขาออกค่ะ ถ้าปล่อยให้เขาดอกแก่นี้จะทำให้ต้นของเขาโทรม อายุการเป็นอยู่ก็จะน้อยลงนะคะ ถ้าว่ามีดอกแล้วต้นโทรมค่ะ เราต้องพยายามเด็ดดอกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้มีดอกเพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อก็ได้ค่ะ แต่ส่วนมากต้นฤาษีผสมนี้เขาปักชำง่ายมาก กิ่งของเขาไปปักชำก็เกิดง่ายค่ะ แล้วก็เขาก็ ดูแลง่ายนะคะ แต่น้องเขาชอบแดดนะคะ ถ้าว่าอยากให้ต้นสีสวยใบสวยต้องให้โดนแดดค่ะ เคลใบหยิกค่ะ เคลใบหยิกสีม่วง อันนั้นสีม่วง อันนี้สีเขียวนะคะ อันนี้เป็นต้นกล้ามะเขือของพี่ยาค่ะ ของช่องพี่ยาเกษตรพาเพลินนะคะ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจ จำพวกการเกษตรเมล็ดพันธุ์พืชต้นกล้าพืชสนใจติดต่อไปทางช่องทางของพี่ได้นะคะ ช่อง YouTube ช่อง เกษตรพาเพลินค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ย้ายลงดินเลยค่ะ กะว่าจะทำ มะเขือเสริมรากก็ยังไม่ได้มีเวลามาทำเลยค่ะ งานเยอะมาก ใส่ไว้เป็นปุ๋ยได้ อันนี้เป็นผักเป็ดสีแดงค่ะ ผักเป็ดสีแดงนะคะ ไม้ประดับค่ะ ไม้ประดับกินได้ สวยงาม ขยายง่าย ดูแลง่าย ปักชำง่ายค่ะ แล้วอันนี้เป็นต้น แครอทค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะลงหัวให้ไหม โทรศัพท์ชอบเลอมากเลยค่ะ แขนงคะน้าเก็บไปเลย เก็บไปเลย เดี๋ยวเขาก็เกิดใหม่ค่ะ เดี๋ยวก็มาพรวนดิน มีต้น ถั่วค่ะ แต่บีไม่แน่ใจว่าเป็นถั่วชนิดไหนนะคะ เขาเกิดขึ้นเอง งามมากค่ะ มะเขือชุดนี้ก็ของพี่ยาเหมือนกันที่แกส่งเมล็ดพันธุ์มาให้ค่ะ บีไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์ชื่อพันธุ์อะไรนะคะ แต่ดูความเป็นลูกของเขาค่ะ ช่อนี้แหละออกดอกเยอะมาก นี่ค่ะ นี่ค่ะ ออกดอกเยอะมาก ส่วนต้นนี้เป็นต้นผักปลังค่ะ ที่ช่องย่าจ๋าพาปลูกส่งเมล็ดพันธุ์มาให้นะคะ นี่ ช่องย่าจ๋าปลูกผักได้งามมากๆเลยค่ะ นี่แตกแขนงแตกกิ่งแตกยอดเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่าผักปลังสีแดงไม่เกิดนะคะ เกิดแต่ผักปลังสีเขียวต้นเดียว วันก่อนได้เด็ดยอดไปหนึ่งยอดค่ะ อันนี้ค่ะ เด็ดยอดไปหนึ่งยอด พอเด็ดยอดนั้นแล้ว เขาก็แตกแขนงขึ้นมาอีกค่ะ จากหนึ่งยอดเป็น3 4 5ยอดเลยค่ะ ต้นเดียว เดี๋ยวก็จะได้ขยายต่อนะคะ อันนี้ก็เริ่มเป็นดอกแล้วค่ะ มะเขืออะไรคะพี่ยา ทำไมมันเป็นดอกของเขาเป็นพวงเป็นพวงเลยคะ ดอกออกดอกเยอะค่ะ หรือว่าดินดีปุ๋ยดีบำรุงดีคะ นี่กำลังเป็นลูกแล้ว เน่น ขาวๆ เดี๋ยวก็จะได้กินมะเขือแล้วค่ะ จะบอกว่า ต้นมะ ต้นแคเตี้ยค่ะ เก็บกินทุกวันเลยค่ะ เก็บกินได้ทุกวันเลยเป็นดกมากๆ กินจนน่าจะเป็นดอกแคแล้วค่ะ กำลังจะเป็นตัวสังเคราะห์แสงเป็นดอกแคแล้วค่ะ นี่เก็บเมื่อวานนะ วันนี้ดูเต็มต้นอีกแล้ว แคสีขาวก็เป็นดกมาก อันนี้จะเตี้ยกว่าต้นแคสีแดงค่ะ เดี๋ยวก็จะมาเก็บอีกค่ะ ต้นนี้เป็นแคเตี้ยสีแดงที่ว่าเป็นต้นแม่เป็นสีแดงแล้วก็เอายอดของแคเตี้ยสีขาวมาเสียบนะคะ ดูค่ะ อันนู้นสีขาว อันนี้สีแดงในหนึ่งต้นในต้นเดียวกัน จะหาเวลามาปัก ชำกิ่ง ก็ยังไม่ได้มาเลยค่ะ เดี๋ยวมาเก็บอันนี้ด้วยค่ะ มา เสาวรส นี่ ร่วงลงมาน้องบิ๊กเก็บไว้ให้ วางไว้ก่อนค่ะ นี่เยอะมากเสาวรส เก็บไปเลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวต้องไปรีดผ้าต่อ ทำไมมันเป็นดกอย่างนี้ อุ้ย กิ่งหักเลย แคเตี้ยสีขาวกับแคเตี้ยสีแดง ผักที่ได้ในวันนี้ค่ะ ก็จะมีแคสีขาว แคสีแดง แล้วก็เสาวรสค่ะ เสาวรสยังมีอีกเยอะเลยนะคะ แต่ว่าเอามาเป็นดาราหน้ากล้องนิด 2-3 ลูกพอค่ะ ยังอีกเยอะแยะเยอะแยะเลยค่ะ ยังไม่ได้ เก็บมา แล้วก็จะมีคะน้า ขแขนงคะน้าค่ะ แล้วก็จะมีผักบุ้ง แล้วก็กะหล่ำปีลูกจิ๋วๆนะคะ เพราะว่าจำเป็นต้องเก็บค่ะ เพราะว่าจะต้องปรับปรุงแปลงผักใหม่นะคะ วันนี้ได้เมนูผักปลอดสารแล้วค่ะ อันนี้มะเขือยาวตัวเร็วๆนะคะ มะเขือยาว ประมาณนี้นะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเข้าสวนผักเช้าๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ